เกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราในวันนี้ครับ ต้อนรับการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับ นอกจากนี้ที่เราจะมีการเดินทางกันแล้ว ตอนนี้เองครับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับของการเลือกตั้งเขาก็เตรียมตัวเดินทางเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ครับเขาพร้อมที่จะมีการจัดส่งบัตรและอุปกรณ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วครับแต่ก่อนที่จะมีการจัดส่งอย่างไรรายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าคูหา เราต้องเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์อะไรส่วนตัวของเราไหม เดี๋ยวไปดูได้จากรายงานพิเศษชุดนี้ก่อนครับ
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ ก่อนที่เราจะเข้าคูหาไปลงคะแนนเสียง ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตนเอง บัตรที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ รวมถึงบัตรประชาชนดิจิทัล บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รวมถึงลำดับที่ให้ครบถ้วน และถ้าจะให้ดีควรทำความรู้จักกับผู้สมัครสสและพรรคการเมืองที่มีนโยบายโดนใจ เมื่อเข้าหน่วยเลือกตั้งแล้ว ยื่นหลักฐานแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งสองใบ และก็สามารถเข้าคูหากากบาท พับและนำไปหย่อนบัตรด้วยตนเองที่หีบเลือกตั้ง ถือเป็นอันเสร็จสิ้น แต่ในทุกขั้นตอน งดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ท่านลงคะแนน และที่สำคัญ อย่านำบัตรเลือกตั้งกลับมาเป็นที่ระลึก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
อ่ะเตรียมตัวกันไว้ครับกับอุปกรณ์ต่างๆก่อนเข้าคูหานะครับใช้แบบเดียวกันเลยครับทั้งเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็เลือกตั้งวันจริง สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับแต่ตอนนี้เองครับข่าวสารที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับก็คือทางด้านของกกตเนี่ยเขาพร้อมนะครับที่จะจัดส่งบัตรและอุปกรณ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วนะครับทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับร่วมกันกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดแล้วก็กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการปกครองนะครับกระทรวงมหาดไทยร่วมกันครับปฏิบัติภารกิจดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับด้านของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เขาก็ย้ำนะครับว่าบัตรเลือกตั้งครั้งนี้พิมพ์ด้วยกระดาษพิเศษครับไม่สามารถปลอมแปลงได้พิมพ์ขึ้นมาเฉพาะเขตเท่านั้นและมีเจ้าหน้าที่ดูแลตั้งแต่สถานที่จัดพิมพ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยเชื่อครับว่าภาพรวมจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทันกับวันเลือกตั้งล่วงหน้า เจ็ด พฤษภาคมและวันเลือกตั้งจริงครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ด้านของนายดนัยสุพันธรพันธ์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับก็บอกว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยทำหน้าที่ในการจัดส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครรวมทั้งจัดส่งบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่ลงคะแนนแล้วจัดส่งและตอบกลับบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรและนอกเขตเลือกตั้งโดยไปรษณีย์ไทยครับได้เตรียมรถขนส่งไว้ทั้งหมดกว่า ห้าร้อย เที่ยวเพื่อจัดส่งบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ที่ใช้ในหน่วยลงคะแนนครับทั้ง สี่ร้อย เขตเลือกตั้งมีการควบคุมความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีระบบติดตามด้วย จี พี เอส และสามารถรายงานผลการเดินทางของรถนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยรวมทั้งมีการเปิดพื้นที่จัดตั้งศูนย์ประสานงานการขนส่งบัตรเลือกตั้งเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการติดตามการปฏิบัติงานครับเบื้องต้นนี้นะครับในเดือนเมษายนนี้ทางด้านของไปรษณีย์ไทยเนี่ย เขาจะมีการเริ่มจัดส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านจำนวน ห้าสิบสอง ล้านรายชื่อพร้อมเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครไปยัง สิบแปด ล้านครัวเรือนภายใน ยี่สิบ วันก่อนวันเลือกตั้งครับและจัดส่งบัตรเลือกตั้งไป หกสิบหก ประเทศ เก้าสิบสี่ ปลายทางที่จะเริ่มส่งในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนนี้ส่วนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วจะจัดส่งไปยังปลายทางทันทีตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ทันการนับคะแนนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่คัดแยกทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยด้านของอธิบดีกรมการกงสุลกันบ้างครับนายรุตธรรมมงคลนะครับจากที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่แหละนะฮะเป็นการทำงานร่วมกันสามหน่วยงานเลยนะครับกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะฮะก็ยืนยันครับว่าขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศมีความพร้อมอย่างมากครับในการอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยในต่างประเทศได้ใช้สิทธิ์นะครับในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกราชอาณาจักรครับแม้ว่าในแต่ละประเทศจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันก็ตามโดยจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่ครับขณะเดียวกันนั้นยังได้มีการเข้มงวดเรื่องการส่งบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วกลับมายังประเทศไทยด้วยโดยกำชับครับให้สถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่เร่งรัดติดตามการขนส่งบัตรกลับมายังประเทศไทยภายในเวลาที่กำหนดเพื่อส่งต่อให้กับไปรษณีย์ไทยเข้าสู่กระบวนการขนส่งต่อไปนะครับโดยทุกอย่างจะเป็นไปตามมาตรฐานและแนวทางที่กกต.วางไว้ล่าสุดนี้นะฮะ วันที่เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับของวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าพันหกสิบเก้า คนหลังจากนี้ครับชุมชนไทยในต่างแดนจะมีการร่วมกันรณรงค์ให้คนไทยในต่างประเทศออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับอ่ะเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศกันแล้วนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกกต.เองนะครับ กงสุลเองนะครับไปรษณีย์ไทยเองที่เตรียมพร้อมครับจะขนส่งอุปกรณ์ต่างๆนะฮะในการเลือกตั้งล่วงหน้าให้กับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างแดนได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันในครั้งนี้ด้วยครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับหลังสงกรานต์นี้เพียงอีกไม่กี่อาทิตย์เราก็จะเข้าสู่บรรยากาศทั้งในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้าครับแล้วก็การเลือกตั้งจริงเดี๋ยวในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับผมจะมีเสียงจากพี่น้องประชาชนครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม First Vote นะฮะที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการเลือกตั้งครั้งแรกเขาต้องการคนที่เข้ามาบริหารประเทศแบบไหนอย่างไรเราจะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกันด้วยรวมถึงกลุ่มพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนักธุรกิจในพื้นที่ด้วยนะครับเป็นเสียงจากพี่น้องประชาชนครับที่เขาอยากจะสะท้อนว่าเขาอยากได้การเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนอยากได้นโยบายอย่างไรกันบ้างติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับกับเกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้หมดเวลาลงกันแล้วครับ